MamyPoko
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของนมแม่ที่มีต่อลูกนะคะ แบ่งเป็น 3 ด้านหลักๆค่ะ ประการแรกนะคะก็คือด้านสุขภาพนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือทางด้านการเจริญเติบโต ข้อที่ 3 ก็คือทางด้านพัฒนาการนะคะ ประการแรกก่อนนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ก็มีนะประโยชน์หลักๆมี 7 ข้อเลยนะคะ อันที่ 1 ก็คือเนื่องจากในนมแม่เนี่ยมีสารสำคัญหลายตัวนะคะ ที่จะช่วยป้องกันการติดเชื้อของลูกนะคะ ก็คือทำให้เด็กเนี่ยที่กินนมแม่นะคะ มีปัญหาโรคการติดเชื้อเช่นโรคหวัด หูอักเสบ ปอดบวม ท้องร่วงนะคะ แล้วก็เรื่องของไซนัสอักเสบ หอบหืดนะคะ น้อยกว่าเด็กที่กินนมผง 5-10 เท่า แปลว่าถ้าเด็กที่กินนมผงเนี่ยไม่สบายมาหาหมอ 5 ครั้งนะคะ เด็กกินนมแม่เพิ่งจะมาครั้งเดียวนะคะ ประการที่ 2 ก็คือถ้าลูกได้กินนมแม่นะคะ เขาก็ไม่ต้องไปกินนมผงนะคะ ในนมผงเนี่ยมีสารหลายตัวนะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับการเกิดโรคหลายโรคนะคะ ตอนนี้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบมากขึ้นนะคะ ก็คือโรคภูมิแพ้นะคะ ถ้าสมมุติว่ากินนมผงเข้าไปแล้ว แล้วนมแม่ไม่มีละนะคะ ทำยังไงดี อันนี้ก็ต้องไปกินนมสูตรพิเศษนะคะ ซึ่งราคาก็จะแพงมากขึ้นตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดป้องกันไว้ก็คือก็พยายามให้ลูกกินนมแม่นะคะ ในโรคอื่นๆนะคะ ก็พบว่าคนที่กินนมวัวเยอะกินนมผงเยอะเนี่ยก็จะมีปัญหาโรคอ้วนนะคะ แล้วก็นำมาสู่โรคอื่นๆ ที่สัมพันธ์กับโรคอ้วน ก็คือโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงนะคะ โรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ โรคมะเร็งก็จะพบมากกว่านะคะ ดังนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กินนมผงนะคะ เราก็จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ประการที่ 3 นะคะ ถ้าเด็กกินนมแม่เนี่ยพบว่าจะมีภาวะโรคซิดนะคะ ย่อมาจาก SIDS นะคะ Sudden Infant Death Syndrome นะคะ ก็คือเข้านอนแล้วก็หยุดหายใจแล้วก็เสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เรียกสั้นๆว่าโรคไหลนะ โรคไหลตายนะคะ ก็อธิบายได้ว่านะคะ เนื่องจากว่าในนมผงเนี่ยอาจจะมีโปรตีนที่แปลกปลอมนะคะ พอเข้าไปในเด็กบางคนเนี่ยทำให้มีอาการแพ้โปรตีนแบบเฉียบพลันนะคะ ทำให้มีทางเดินหายใจ บวมนะคะ อุดกั้นนะคะ หายใจไม่ได้ เกิดภาวะเสียชีวิตเฉียบพลันได้นะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะ ก็คือในนมแม่มีสารป้องกันการติดเชื้อไวรัสนะคะ บางครั้งเนี่ยลูกอาจจะรับเชื้อโรคนะคะ ไวรัสบางตัว ซึ่งมีอาการรวดเร็วรุนแรง แล้วก็เฉียบพลันนะคะ ยังไม่ทันมีอาการอะไรให้เราเห็นตอนก่อนเข้านอนเลยนะคะ แต่ว่าเชื้อโรคเนี่ยก็อาจจะไปจู่โจมที่อวัยวะสำคัญนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็สมองนะคะ ก็จะทำให้อาจจะเสียชีวิตได้นะคะประการต่อไปนะคะ เนื่องจากว่าในนมแม่นะคะ มีสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ ก็พบว่าเด็กที่กินนมแม่เนี่ยจะมีโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองน้อยกว่านะคะ มีสารสำคัญตัวนี้มากกว่า 40 ชนิดนะคะ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์นะคะกำลังพยายามคิดค้นนะคะ ยาฆ่าเซลล์มะเร็งที่ผลิตจากนมแม่นะคะ ประการต่อไปก็คือในนมแม่เนี่ยมีปริมาณธาตุเหล็กที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการดูดซึมนะคะ ส่วนธาตุเหล็กที่อยู่ในนมผงนะคะ เป็นชนิดที่ดูดซึมได้ยากนะคะ เวลาที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการตกค้างในลำไส้ทำให้ลูกมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ แล้วก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียก่อโรคเนี่ยเอาธาตุเหล็กไปใช้ได้นะคะ ประการต่อไปก็คือนะคะ เด็กที่กินนมแม่เวลาที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ภูมิคุ้มกันโรคนะจะขึ้นได้สูงมากกว่าเด็กที่กินนมผงนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อโรคต่างๆก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ แต่เราก็ต้องคิดเผื่อเอาไว้นะคะ ก็คือในภาวะที่มีภัยพิบัตินะคะ หรือว่าเกิดภาวะสงครามนะคะก็ถึงตอนนั้นเนี่ยนะคะ พบว่านะคะ คนที่มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตก่อน ก็คือทารกที่กินนมผงนะคะ เพราะเวลานั้นเนี่ยก็จะหาซื้อนมผงไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีการกักตุนนมผงนะคะ ก็จะไม่สามารถนะคะหาน้ำสะอาดนะคะ มาใช้ชงนมผงนะคะ หรือว่าใช้ในการชงขวด ทำความสะอาดขวดนมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อนะคะ แล้วก็เกิดภาวะท้องร่วงท้องเสียจนเสียชีวิตได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า นะเด็กคนนั้นได้กินนมแม่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณแม่จะนะมีภาวะขาดอาหารรุนแรงนะคะ เนื่องจากว่าหาอาหารรับประทานไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าตราบใดที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ลูกก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตได้ ทางด้านเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะคะพบว่าสารอาหารที่อยู่ในนมแม่เนี่ยนะมีครบถ้วนนะคะแล้วก็มีปริมาณที่เหมาะสมสำหรับลูกแต่ละวัยนะคะมีการปรับสูตรไปตามวัยที่เหมาะสมเลยนะคะก็คือสามารถกินได้จนกระทั่งฟันแท้มาเลยนะคะขณะที่ในนมผงนะคะสารอาหารบางอย่างเนี่ยมีมากเกินไปเช่นโปรตีนหรือว่า เกลือนะคะโซเดียมนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ไตของเด็กเนี่ยทำงานหนักนะคะหรือว่าไขมันที่มากเกินไปก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วนนะคะหรือว่าฟอสฟอรัสที่มากเกินไปก็จะทำให้เป็นโรคกระดูกพรุนได้นะคะ สารบางอย่างมีน้อยเกินไปนะคะเช่นเกลือแร่หรือว่าวิตามินนะคะก็ต้องมีการเติมเข้าไปนะคะแต่ว่าสูตรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยตอนนี้ก็นะจะต้องมีการนะคะพยายามคิดค้นนะคะหาต่อไปเรื่อยๆนะคะณตอนนี้ยังไม่มีสูตรไหนที่ใกล้เคียงกับนมแม่นะคะประการต่อไปก็คือนะคะสารบางอย่างเนี่ยมีเฉพาะในนมแม่เท่านั้นนะคะก็เช่นเม็ดเลือดขาวนะคะหรือว่าภูมิคุ้มกันนะคะสารฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะแล้วก็ฮอร์โมนจากมนุษย์นะคะสารเร่งการเจริญเติบโตของเส้นประสาทนะคะแล้วก็เยื่อบุลำไส้นะคะอันนี้ในนมผงไม่มีนะคะ ในนมแม่นะคะไม่มีสารแปลกปลอมนะคะแต่ในนมวัวเนี่ยมีโอกาสที่จะมีสารแปลกปลอมนะคะนะในขั้นตอนการผลิตนะคะเช่นสารเมลามีนนะคะหรือว่าเชื้อแบคทีเรียบางตัวนะคะซึ่งเมื่อรับเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีอาการผิดปกติขึ้นมาได้นะคะ ทางด้านพัฒนาการนะคะก็พบว่านะคะมีงานวิจัยเปรียบเทียบแล้วนะคะว่าเด็กที่กินนมแม่เนี่ยจะมีระดับสติปัญญานะคะหรือว่า IQ นะคะสูงกว่าเด็กที่กินนมผง 2-11 จุดนะคะในขณะที่นมผงก็พยายามเลียนแบบนะคะเขาก็บอกว่านะคะเพราะว่าในนมแม่เนี่ยมี DHA นะคะซึ่งเป็นของแท้นะคะแต่ในนมผงเนี่ยที่ใส่เข้าไปเป็นของเทียมเป็นของสังเคราะห์นะคะผลิตในยุคแรกๆเนี่ยผลิตมาจากปลาทะเลนะคะก็พบว่ามีสารปรอทปนเปื้อนนะคะเพราะว่าเด็กที่กินนมผงที่มีการเติม DHA เนี่ยพบว่าพัฒนาการเนี่ยกลับล่าช้ากว่าเด็กที่กินนมผงที่ไม่ได้ใส่ DHA สังเคราะห์เข้าไปนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็จะเป็น DHA ที่สังเคราะห์มาจากสาหร่ายทะเลนะคะแล้วก็เชื้อรานะคะอันนี้เนี่ยเพื่อลดปัญหาเรื่องปลอดปนเปื้อนนะคะแต่ว่าก็ยังนะคะพบว่านะคะไม่มีความแตกต่างกันนะคะระหว่างนมผงที่ใส่ DHA กับนมผงที่ไม่ใส่ DHA นะคะนะแต่ว่าที่มีการเติมเข้าไปเนี่ยเป็นกลไกทางการตลาดนะคะเพื่อต้องการนะคะให้ ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจว่านะคะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับนมแม่นะคะแล้วก็ต้องการให้นมผงมีราคาแพงขึ้นนั่นเองค่ะ
MamyPoko ขยับแขนขยับขาเก่งจัง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่หยุดเลย หนูหนูวัยเนี้ย ต้องใช้ MamyPoko Pants ไซส์ S สวมง่าย แค่1 2 ดึงขึ้น นุ่มนุ่มขยับแขนขาสนุกเลย
นุ่มจัง
ผ้าอ้อมสวมง่าย MamyPoko Pants Extra Soft ใหม่ MamyPoko Pants ไซส์ SS เล็กสุดกระชับพอดี